บางครั้งนะครับเวลาออกกองแล้วต้องแต่งหน้าหนักๆเนี่ยผมก็ใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยในการบำรุงทำให้แต่งหน้าติดทนมากขึ้นด้วยนะครับจะได้หน้าใสแล้วก็หล่อไปได้ทั้งวัน ก็เนี่ยแหละครับตัวช่วยผิวเด้งสดใส Baby Bright ของผม ยังไงผมขอฝาก Bright Serum ของผมตัวนี้ด้วยนะครับผม เพราะนอกจากจะมีสารสกัดจากเบอร์รี่ 10 ชนิดทั่วโลกแล้วเนี่ยยังมีสารสกัดจากซากุระแล้วก็มะนาวเขียวด้วยนะครับทำให้หน้าใสเด้งดูอ่อนเยาว์กว่าวัยแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำด้วยนะครับ เรียกได้ว่า Bright Serum รวมพลัง 3 ผิวใส เด้งใส Bright ในซองเดียวครับ